ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะอธิบายวิธีการทำสำเนาหรือการดาวน์โหลดปพห้ามาใช้งานนะครับ เมื่อเข้าตามลิงก์แล้วนะครับ ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ คนที่ ต้นฉบับนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่เมลของผมนะครับ ตรงนี้ ท่านจะแก้ไขข้อมูลไม่ได้นะครับ จะเป็นลักษณะของการอ่านอย่างเดียว ดังนั้นท่านต้องทำสำเนาเป็นของท่านเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือ ลิงก์ต้นฉบับนะครับ ตัวนี้จะเป็นคนที่ดาวน์โหลดนะครับ หรือถ้าของท่านก็จะเป็นรูปท่านนะครับ ก็มาที่ไฟล์แล้วก็ทำสำเนานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ ไฟล์ปฟของเราเองนะครับ อย่างเช่นผมจะเอาเป็นสามทับหนึ่งนะครับ ชื่อมันยาวผมก็ลบทิ้งนะครับ อันนี้ตั้งได้ตามที่ท่านต้องการนะครับ แค่นี้ก็ทำสำเนา ครับ ทำทำทำสำเนาเสร็จนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นของท่านนะครับ สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ ไปที่ไฟล์ อ๋อโทษทีนะครับ ไปที่การ ตั้งค่าเลยนะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเป็นสามทับหนึ่งนะครับ ก็เลือกเป็นมอต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นมอต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสามทับหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ภาคเรียนนะครับ รายวิชา อันนี้พิมพ์เอานะครับ พิมพ์เอา อันนี้เลือกนะครับ สมมุติสาม ชั่วโมงนะครับ อันนี้คะแนน อันนี้เป็นครูผู้สอนนะครับ กับครูที่ปรึกษานะครับ แล้วก็เป็นรายชื่อนักเรียน ตรงรายชื่อนะครับ ก็เลือกในส่วน ขยายมาโคร แล้วก็ไปที่สามทับหนึ่งนะครับ การเรียกใช้มาโครครั้งแรกนะครับจำเป็นต้องให้สิทธิ์นะครับ ท่านก็ดำเนินการต่อนะครับ ขั้นตอนนี้ทำแค่ครั้งเดียวในไฟล์นั้นๆนะครับ เลือกเมลท่านนะครับ ท่านให้สิทธิ์นะครับ ในการทำ ในการเรียกใช้มาโครนะครับ ทีนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็ไปที่ส่วนขยายมาโคร แล้วก็ไปเรียกชื่อ สามทับหนึ่งนะครับ รายชื่อสามทับหนึ่งก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้รายชื่อมาเรียบร้อยนะครับ สามทับหนึ่งมีทั้งหมด สามสิบสอง คนนะครับ ไปดูที่หน้าปกนะครับ ก็จะมียอด สามสิบสอง คน นะครับ แล้วก็ไปที่เวลาเรียนนะครับ ในเวลาเรียนก็ไปตั้งค่านะครับ ว่าท่านสอนวันไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นวันจันทร์ สอง ชั่วโมง จันทร์ที่ สิบห้า ชั่วโมงที่สองก็ต้องเป็นจันทร์ที่ สิบห้า ตรงนี้ไม่ใช่เลข สิบหก อย่างเดียวนะครับ จะหมายถึง สิบหกทับห้า ทับสองพันยี่สิบสาม นะครับ ดังนั้นแก้ไขจุดนี้ ให้ใช้ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกวันที่นะครับ ไม่ไม่แนะนำให้พิมพ์เอานะครับ แล้วก็ สอนอีกทีหนึ่งวันศุกร์ที่ สิบเก้า นะครับ ดังนั้นวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด ไม่ได้สอนก็ลบทิ้งนะครับ ลบเฉพาะส่วนนี้นะครับ ส่วนเดือนไม่ต้องลบเดี๋ยวจะหายไปเองนะครับ ดังนั้นวันศุกร์เป็นคาบที่สามก็ใส่เลขสามนะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับในการตั้งปฏิทินการสอนนะครับ ส่วนนี้ก็ลบทิ้งนะครับ ในคอมพิวเตอร์ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็สิ่งที่จะเติมได้ขีดก็คือมาขอก็คือขาดรอก็คือลาถ้ามีดอกจันก็แปลว่ามีเงื่อนไขนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะครับ ก็คลิกแบบนี้นะครับเช็คเวลา นะครับ หรืออยากให้โปรแกรมช่วยเช็คเวลาให้ทีละห้าสัปดาห์นะครับก็คลิกแบบนี้แล้วก็มาส่วนขยาย แล้วก็สัปดาห์ที่หนึ่งถึงที่ห้านะครับ นี่ ก็จะเช็คให้แล้วก็ติ๊กเฉพาะคนขาดนะครับแก้ไขเฉพาะคนขาดได้นะครับ ส่วนของคะแนนนะครับก็จะ ปกติเหมือนเทอมที่แล้วนะครับ สำหรับการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพูดถึงการแก้ไขปรับปรุงต่อนะครับขอบคุณครับ